หลังจากที่ทำบ้านให้น้องจีนะครับผมก็เสร็จแล้วนะผมก็มาตั้งนะครับผมกระโดดเข้าเป็นที่เรียบร้อยเข้าไปเล่นอยู่ข้างในแล้วนะครับผมตอนนี้
เถิบไปหน่อยดิเถิบไปหน่อย ต้องเห็นแต่ว่าหน้ามัน
จี ถูกใจไหม
นิดนึง เออ
อาจี
อ้าวของหวานตากินหมดแล้ว
เฮ้ย น่าจะถูกใจเขานะผมรีบเข้าไปเลย
4 ชิ้น
ได้ที่แล้ว จี แหมบ้านหลังใหม่
อ้าว แบงค์20เว้ย
ฉลองงี้ต้องฉลองนะจีบ้านหลังใหม่เนี่ย
8 บาท
อาบน้ำกันไหมลูก
ใส่จะถูกใจ ใส่
อาบน้ำกันไหม
จะถูกใจครับ จีถูกใจไหมจี <laughs> ได้บ้านหลังใหม่
พี่ชาย ชีชอบนะ
หาจีชอบแหละจีอ่ะ
พ่อจีชอบอ่ะ
จี
กินไปกินไป
ถูกใจเขาถูกใจ ก็เสร็จแล้วนะครับผมท่านผู้ชมก็เป็นบ้านทำเองนะผมทำจากไม้แขวนเสื้อนะครับผม เสร็จแล้วเอามาลองตั้งดูนะผมจีเข้าไปนอนอยู่ข้างในแล้วนะผม
โอ้โห อยู่เลย ไม่ออกเดินเลย
ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ